เพื่อนหนูคนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ก็ ตอนที่เราซ้อมเพลงนี้กันใช่ไหมคะ จะมีเพื่อนอยู่คนนึงค่ะ ที่เวลาร้องเพลงนี้ทีไรแล้วเขาจะแบบว่าร้องไห้ขี้มูกโปก <laughs> ก็คือแองเจิลค่ะที่มาครั้งที่แล้วก็เลยหนูรู้สึกว่าวันที่เราแสดง
อืม
performance ค่ะ คือหนูจำได้ว่าหนูร้องไห้มากๆ แต่ว่าเขาก็ยังเลือกที่จะหันมาปลอบ แล้วก็เลยอยากจะขอบคุณเขาในทุกๆเรื่อง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าทุกๆคนเหมือนคอย support พวกเราทุกๆคนอย่างแบบว่าไม่ว่าจะท้อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็ยังอยู่ข้างๆ แต่อย่างแองเจิลนี่น่าจะ <laughs> แบบว่าเขา support ทุกเรื่องเลยค่ะแบบว่าก็เลยอยากจะขอบคุณเขา
อืมอืมอืม
ขอบคุณที่อยู่เคียงข้าง ขอบคุณ member ทุกคน ขอบคุณพี่ staff ขอบคุณทุกคน
อ่า
หนูขอ